อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาคัดสเปคแท็บเล็ตและโน้ตบุ๊กมือสองที่ราคาคุ้มๆสเปคแรงๆกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับคลิปของเดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ใกล้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง แล้วนะครับ ก็ทั้ง Lazada และ Shopee เนี่ยมันก็จะมีพวกโค้ดลดรวมถึงคูปองต่างๆ มากมายนะครับ หรือบางทีก็ลดราคาสินค้าให้เลยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยก็ให้ไปเก็บสะสมคูปองรอกันเอาไว้นะครับ ถึงเวลาก็จะได้ใช้เลยตุ้มเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีคัดทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมแล้วก็เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ยังไงล่ะนะครับ ซึ่งสปอนเซอร์ของผมเนี่ยเขาก็เป็นร้านโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตมือสอง จริงๆก็มีของมือหนึ่งด้วยนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปเช็คดูในร้านแล้วนะครับ เออ มันมีของดีๆอันไหนบ้างนะครับ แล้วก็ได้สเปคทั้งหมด สี่ สเปคด้วยกันนะครับ ก็มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มจากราคาต่ำสุดไปมากที่สุดนะครับอ่ะสเปคแรกก็จะเป็น Windows Tablet นะครับ ก็คือเป็นแท็บเล็ตเหมือนกับพวก iPad หรือแท็บเล็ตอื่นๆที่เรารู้จัก แต่ต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Windows นะครับ คือคุณสามารถเข้า Windows ใช้งานได้ปกติเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปเลย ซึ่งสำหรับคนที่มีงบค่อนข้างน้อยเนี่ย โน้ตบุ๊กมือสองเก่าๆ บางรุ่นคืออาจจะเก่าเกินไปสเปคแบบต่ำมากนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับในยุคปัจจุบัน ซึ่ง Windows Tablet เนี่ยมันก็มีราคาที่ถูกกว่า รวมถึงหลายๆตัวก็มีสเปคที่ใหม่กว่า ผมก็เลยเลือกเจ้าตัวนี้มา ก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการเอาไว้ใช้เรียน เอาไว้ใช้ทำงาน เอาไว้ใช้แบบดูหนังหรือเล่นเกมเบาๆทั่วไปนะครับ แต่ว่ามีงบแบบงบน้อยนะครับ มีงบแค่ประมาณ สามสี่ พันเนี่ยไม่รู้จะหาตัวไหนดี ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ จริงๆตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่โดนใจผมมากนะ คือมันมีทั้งคีย์บอร์ด มีทั้งปากกาแถมมาให้นะครับ แล้วก็มีจอ คือคุ้มเลยนะครับ เหมือนคุณซื้อโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ใช้งานได้แทบจะเหมือนกันทุกอย่าง แค่สเปคเนี่ยจะเบากว่าโน้ตบุ๊กสมัยใหม่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเน้นไปที่การประหยัดไฟมากกว่า แล้วก็น้ำหนักที่มันเบากว่ามากนะครับ คือโน้ตบุ๊กปกติก็เป็นกิโลใช่ไหม แต่อันนี้ก็เหมือนกับคุณถือ iPad อะเหมือนคุณถือมือถือสักสองเครื่องอย่างเงี้ย มันเบากว่ามาก แล้วมันพกได้เหมือนกับคุณพกหนังสือแค่เล่มเดียว เวลาเอาไปใช้เล่นเกม เอาไปใช้ทำงาน หรือว่าเอาไปใช้เรียนเนี่ยมันจะสะดวกกว่ามาก ส่วนสเปคเนี่ยก็จะเป็น Intel Celeron นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ยู ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แรม สี่ กิก มี SSD ให้นะครับ หกสิบสี่ กิก ซึ่งถือว่าอันเนี้ยเป็นจุดเด่นเลยที่ผมเลือกเข้ามานะครับ เพราะว่าเรื่อง ซี พี ยู กับเรื่องแรมเนี่ยราคานี้เนี่ยได้แค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แต่ที่แจ่มคือ SSD เพราะราคานี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคุณไปหามือสองเนี่ยคุณจะได้ฮาร์ดดิสก์ซึ่งมันช้ามากนะครับ มันแค่ร้อยกว่าเมกต่อวิเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง SSD เนี่ยอย่างน้อยๆคือมันเร็วกว่า สี่ถึงห้า เท่าแล้ว ซึ่งอาจจะดูน้อยสักหน่อย แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้พื้นฐานนะครับ ถ้าเทียบกับแท็บเล็ตทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ขนาด สิบสอง นิ้ว กราฟิกเป็น Intel เอช ดี นะครับ สามารถเสียบพวกแฟลชไดรฟ์ต่อจอแยกอะไรอย่างนี้ได้ มีแถมเคสและปากกาให้นะครับ ซึ่งร้านที่เขาสปอนเซอร์ผมเนี่ยเขามีทั้งหมด สี่ ร้านด้วยกันนะครับ ทั้งใน Lazada แล้วก็ใน Shopee คือมีเพียบ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดแล้วก็ทุกตัวที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนะครับ ถ้าเห็นแล้วถูกใจก็สามารถไปกดซื้อตามกันได้นะครับ ก็เป็นของชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับ ถ้าบางอันไม่มีรีวิวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ มันส่งออกมาจากที่ที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ แค่มันคนละ ไอ ดี ซึ่งถ้าคุณเช็คทั้ง สี่ ลิงก์ดีๆเนี่ย คุณก็อาจจะได้ราคาที่มันดีกว่า เช่นไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้มี สามพั พันเก้าร้อย แล้วก็มีแบบเพิ่มคีย์บอร์ด คืออันเนี้ยเขาแถมคีย์บอร์ดให้เลยฟรีๆ เงินไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็แบบปกติที่ไม่ได้มีคีย์บอร์ดแถมมาให้นะครับ ก่อนแนะนำให้เลือกอันนี้เนอะ เพราะไหนๆก็ราคาเท่ากันแล้ว รวมค่าส่ง สามสิบสอง บาทแล้วก็ยังถูกกว่าอีก สาม ลิงก์นะครับ หรือถ้าใครที่ชอบ Shopee ถนัด Shopee จริงๆก็มาดูเป็น สอง ร้านนี้ได้นะครับ ผมก็จะมีทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เช่นกันนะครับ คือชอบตัวไหนก็เลื่อนลงมาดูลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องโค้ดเนี่ย คือบางโค้ดมันอาจใช้ได้แค่บางร้านนะครับ หรือบางร้านเนี่ยเวลา สิบสอง เดือน สิบสอง เขาก็จะลดอะไรเงี้ย ก็อาจจะลดไม่เท่ากันนะครับ เราก็เข้ามาเช็คกันก่อนได้นะครับ คือกดไปให้ครบทุกลิงก์นะครับ อันไหนถูกสุดเอาอันนั้นไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงมันเป็นของเดียวกัน ร้านเดียวกันนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เป็น Panasonic ซี เอฟ เอส ซี ห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็มีจุดเด่นที่เออผมชอบมันมากๆอยู่นะครับ ราคาเนี่ยมันจะมี สาม ตัวเลือกนะครับ ซึ่งจริงๆผมไม่มั่นใจว่าทำไมมันมี สาม ตัวเลือก แต่เอาเป็นว่ามันมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย ส่วน สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย แปดพันสี่ร้อย ส่วนอันนี้เนี่ยอะไรไม่รู้ <laughs> ข้ามไปนะครับ ไม่มั่นใจ คือเท่าที่ผมอ่านสเปคมาเนี่ย น่าจะต่างแค่กระเป๋าที่จะแถมเข้ามานะครับ พวกกระเป๋าและเมาส์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเงินไปอีก เกือบเกือบ สองพัน น่ะนะ เพราะงั้นผมก็แนะนำแค่ สองร้อยห้าสิบหก และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกตามปกติ มีทั้งหมด ห้า ร้านนะครับ ทั้งบน Lazada แล้วก็ Shopee ก็สามารถลงไปดูที่ description ได้เลยนะครับ คือเลือกกดได้เลย ก็แนะนำว่าให้เช็คราคาแล้วก็สเปคกันดีๆนะครับ เพราะมันมีตัว SSD หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ราคาส่วนใหญ่ก็จะเป็น ห้าพันเก้าร้อย เนอะ อ่า แล้วก็ถ้าคุณต้องการผ่อนเนี่ย คุณผ่อนได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน แต่จริงๆ ราคามันแค่ หกพัน เท่านั้นเองนะครับ เป็นมือสองที่ค่อนข้างดีนะครับ สเปคค่อนข้างใหม่ ถ้าคุณมีเงิน หกพัน นะครับ แล้วคุณไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนดีเนี่ย แล้วคุณไปหาตามมือสองอ่ะ ผมเชื่อว่าคุณไม่น่าจะเจอพวก ไอ ห้า Gen หก อะไรแบบนี้นะครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกถ้าเป็นแบบโน้ตบุ๊ก สี่ห้าพัน อย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างเก่านะครับ คือค่อนข้างเก่าแบบเก่าจริงๆนะครับ เรื่องเล่นเกมนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลย บางตัวยัง Core ทู Duo ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย สเปคหลักๆของมันคือ ไอ ห้า หกสามศูนย์ ยู วี Pro นะครับ ก็คือเป็น Gen หก นั่นเองนะครับ มี SSD หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก แบบ เอ็ม ทู SATA นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเนี่ย คุณก็สามารถใช้ เอ็ม ทู SATA ขนาดอื่นได้ คือถ้าคุณต้องการหนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์ อะไรเงี้ย คุณก็หาเป็น เอ็ม ทู เสียบเข้าไปได้นะครับ ตัวแรมเองก็เช่นกันนะครับ ก็น่าจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็จอเนี่ยจะเป็นจอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ไอ พี เอส นะครับ ถ้าสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือ Full HD แต่สูงกว่า Full HD นิดนึงนะครับ คือจอมันจะใหญ่กว่าปกตินิดนึง แล้วก็ได้ Intel HD ห้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็เว็บแคมเนี่ย Full HD เลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ย ต่อจอแยกได้สูงสุด สอง จอนะครับ HDMI กับ วี จี เอ มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ มี Wi-Fi Built-in Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ก็ช่องแจ็ค สาม สามจุดห้า มม นะครับ คือเสียบหูฟังเสียบอะไรที่เป็นแจ็คได้นะครับ แล้วก็มี SD card reader แบต หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ได้ ห้าถึงแปด ชั่วโมงเขาว่างั้น แต่จริงๆผมว่าน่าจะนานกว่านั้น ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดทุกตัวเป็นมือสองนะครับ เป็นมือสองร้านเดียวกันก็หาที่ถูกที่สุดได้นะครับ แล้วมาดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วมันเด่นยังไง แต่ผมอยากว่าจุดด้อยก่อน มาเริ่มที่จุดด้อยกันก่อนเลยนะครับ จุดด้อยนะครับก็คือเรื่องของ แรมนะครับ แรมมี สี่ กิก ถ้าใช้ทำงานทั่วไปแบบเปิดเน็ต ดูหนังฟังเพลง อะไรพวกนี้เอาไว้ใช้เรียน เอาไว้ทำงานเอกสารอย่างเงี้ย โอเคเลย เพราะว่าเครื่องเนี้ยมันออกแบบมาสำหรับการทำงานอยู่แล้ว คือมันดีไซน์มาสำหรับการเอามาทำงานเลยอะนะครับ ซี พี ยู ที่เร็วเป็นพิเศษ มี SSD ที่เร็วมากนะครับ คือ หกพัน น่ะคุณ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่น่าจะใส่ SSD มาให้ คือ SSD เนี่ยราคามันค่อนข้างแพงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ซึ่งมันช้ากว่ามากนะครับ ถ้าเป็น SSD เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลย คุณลง Windows สิบ คุณเปิดฟึบ สิบห้า วิติดพร้อมใช้ แต่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์เนี่ยอาจจะช้าระดับหนึ่ง ต้องรอ หนึ่งถึงสอง นาที หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ ยิ่งถ้าคุณลงโปรแกรมเยอะๆเนี่ยกว่ามันจะแบบเปิดแบบพร้อมใช้ได้เร็วๆจริงๆ ก็คือมันเป็นเครื่องที่ออกแบบมาให้คุณพกไปได้ทุกที่อ่ะ เน้นพกพานะครับ น้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลด้วยซ้ำนะครับ ถ้าคุณหามือสองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นที่ดีไซน์มาแบบเก่าๆนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยโน้ตบุ๊กจะหนักมาก อาจจะประมาณ สามถึงสี่ กิโล ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก business เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโล ซึ่งตัวนี้เนี่ย ศูนย์จุดแปดหก เท่านั้นนะครับ built-in อย่างอื่นก็ครบ ซี พี ยู เร็ว SSD ด้วยโคตรดีนะครับ จอเป็น ไอ พี เอส รวมๆเนี่ยถึงดีไซน์มันจะดูแปลกๆ เพราะมันเป็นเครื่องญี่ปุ่นก็ตามนะครับ แต่สเปคเนี่ยจัดว่าดีเลยติดแค่ตรงแรมนะครับ ก็ขาดอัพแรมอีกสักหน่อย สำหรับด้านทำงานทั่วไปเนี่ยคือเรียกได้ว่าครบ คุณสามารถเอามาตัดต่อเอามาทำงานที่มันค่อนข้างหนักได้ด้วยซ้ำนะครับ สเปคนี่ก็คือจัดว่าดีมาก ถ้าคุณไม่ได้มีงบขนาดที่จะซื้อแบบโน้ตบุ๊กทำงานเริ่มต้นตัวละ หมื่นสอง หมื่นสาม พัน เนี่ยลดมาตัวนี้ หกพัน เนี่ยห่างจากตัว หมื่นสอง หมื่นสามพัน รุ่นปัจจุบันเนี่ยไม่มากนะครับ ห่างกันแค่ไม่มากเท่านั้นเองนะครับ แล้วเผลอๆไอ้ตัว หมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม ที่มันใช้เป็น Athlon หรือว่ามันใช้เป็น Pentium เนี่ยมันอาจจะช้ากว่าเจ้าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้นผมแนะนำตัวนี้มากๆ ทั้งสเปคดีแล้วก็ความเบานะครับ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องการทำงานนอกสถานที่เนี่ย นอกจากน้ำหนักที่เบาแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย ถือว่าสูงมากนะครับ คือสูงกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป ถ้าคุณสงสัยว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปมันอยู่ที่ประมาณไหน มันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming หรือโน้ตบุ๊กทำงานก็ตาม ขนาดแบตมันมักจะใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งถ้าคุณเอามาเล่นเกมอย่างเงี้ยแบบเปิดทีนึงแบบเต็มสูบโหมด performance เนี่ย มันได้แค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งตัวนี้ หกพันสี่ร้อย ถือว่าเยอะกว่าตัวอื่นๆระดับหนึ่งนะครับ คือใช้ได้นานขึ้นอีกระดับหนึ่งอะนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นมือสองเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่าสภาพแบตมันจะเป็นยังไง แต่ก็อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะ คือเราก็สามารถเปลี่ยนแบตใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ คือพวกโน้ตบุ๊กมันก็เปลี่ยนได้หลายๆส่วนอยู่แล้วนะครับ พวกจอพวกแบตอะไรพวกนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามระยะเวลา และในด้านเล่นเกมเนี่ย คือในโน้ตบุ๊กราคาถูกๆ อย่างถ้าคุณซื้อมือหนึ่งเนี่ยประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นห้าพัน ลงมาเนี่ย มันยังไม่มีการ์ดจอแยกด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าคุณหาเป็นมือสองราคา ห้าถึงหกพัน เนี่ย การจะหาการ์ดจอดีๆเนี่ยมันยากมากนะครับ คือการ์ดจอแยกนี่คือตัดไปเลย ก็จะเหลือเป็น ซี พี ยู เปล่าๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วด้วยความเก่าของมันเนี่ย การ์ดจอ onboard มันก็ไม่ได้ดีมาก แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น Gen หก ซึ่งมันก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะ คือดีกว่าค่าเฉลี่ยในงบเนี้ยนะครับ คืองบ หกพัน เนี่ย ผมก็คิดไม่ออกนะว่าจะได้รุ่นไหนที่การ์ดจอมันดีกว่านี้นะครับ และด้วยความที่มันถูกขนาดนี้เนี่ย ก็เลยติดมาเป็นหนึ่งในสี่สเปคที่ผมแนะนำมาก ตัวนี้ หกพัน คุ้มเหมือนซื้อตัวเกือบเกือบหมื่นได้นะครับ เอามาเล่นเกมระดับ เบาๆ หรือถ้าเป็นเกมที่กินสเปคหน่อยเนี่ยถ้าคุณปรับต่ำลงก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับแต่ก็ยิ่งยิ่งถ้าเป็นสายเล่นเกมเนี่ยแนะนำให้อัพแรมไปต่ำๆสักแปดนะครับแต่ถ้าคุณใช้งานทั่วไปทำงานเอกสารเอามาเรียนเนี่ยตัวนี้คือโอเคเลย จบได้เลยนะ perfect ทุกอย่าง แต่จริงๆแรมสักแปดอ่ะมันจะดีกับทุกด้านมากกว่า แต่ถ้าไม่อัพก็ก็โอเคนะครับก็ใช้ได้ก็มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มาดูสเปคต่อไปนะครับอัพงบขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นตัวนี้นะครับ เอช พี ProBook หกสี่ห้า จี สอง นะครับซึ่งมีขายอยู่แค่ร้านเดียว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมร้านอื่นในเครือเขาไม่มีนะแต่ว่าสเปคตัวนี้เนี่ยก็แจ่มมากนะครับมาดูกันว่าเออมาดียังไงทำไมผมถึงคัดมา คุณอัพงบขึ้นมามากกว่าตัวที่แล้วอีกนิดนึงนะครับจาก หกพัน มาเป็น เจ็ดพัน แล้วก็ถึง แปดพันสามร้อย เนี่ยคุณจะได้ สาม ตัวเลือกก็คือแรมสี่ แรมแปด แล้วก็แบบแรมแปด SSD สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับคือปกติจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับก็ถ้าถามถ้าถามผมว่าซื้อตัวไหนคุ้มนะครับก็แนะนำว่าถ้าคุณมีงบเนี่ยคุณก็กดแรมแปด SSD สองร้อยห้าสิบหก ไปเพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องอัปเกรดทีหลัง คือถ้าอัพเองเนี่ยราคาก็เป็นพันนะนะครับซึ่งมันต่างกันแค่พันสองพันสามเท่านั้นเองอะนะครับเพราะงั้นผมก็แนะนำให้เลือก choice สูงสุดไปนะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่าการที่เราซื้อมาก่อนแล้วเราไปจ่ายเพื่ออัปเกรดทีหลังอะแต่ว่าถ้าคุณมีงบแค่ประมาณ เจ็ดพัน อย่างเงี้ยกดตัวนี้ไปก่อนก็ไม่แย่นะครับหรือจะกดตัวแรมแปดไปก็ได้นะครับถ้าคุณไม่มีงบเพราะมันก็ถือว่าเพียงพอกับทุกอย่าง แล้วก็มาดูกันว่าจุดเด่นของตัวนี้คืออะไรนะครับจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ด้านจอนะครับด้านจอเนี่ยจะแย่กว่าตัวที่แล้วนะครับถ้าคุณต้องการดูหนังดีๆสีภาพตรงๆชัดๆเนี่ยแนะนำให้ย้อนกลับไปสเปค ห้าพันเก้าร้อย ตัวที่แล้วได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยจอจะมีความชัดน้อยกว่านิดนึงนะครับเป็น เอช ดี plus นะครับซึ่งถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่เพราะผมมองว่ามันเหมาะสมกับสเปคดีนะครับมีแรมสี่กิก ดี ดี อาร์ สาม แอล นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าน้อยนะครับแต่ว่าถ้าคุณกดเป็นตัวแปดกิกเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคือโอเคเพียงพอแบบไม่ต้องอัพเลยนะครับแต่ถ้าสี่กิกเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยถ้าคุณใช้งานเยอะจริงๆ จุดเด่นก็จะมี สอง เรื่องคือ SSD อย่างที่ผมบอกนะครับพวกโน้ตบุ๊กมือสองเนี่ยสมัยนี้มันยังไม่ค่อยมี SSD เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็นมือสองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบเก่าๆนะครับถ้าราคาหลักพัน เพราะงั้นตัวนี้ที่ใส่มาเนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วนะคือได้คะแนนในใจผมไปเลยอ่ะอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือชิป เอ เอ็ม ดี A Series เนี่ยมันจะมีกราฟิกที่ดีนะครับคือมันจะมีกราฟิกที่ดีกว่า Intel มากนะครับไม่มีการ์ดจอแยกก็แรงได้ก็เล่นเกมได้ลื่นๆประมาณนั้นคือมันจะดีกว่า Intel มาเสมอๆยกเว้น Intel เอ็กซ์ อี ตัวล่าสุดนี้ที่ต้องยอมรับว่ามันแรงกว่า เอ เอ็ม ดี จริงๆแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างพวก A Series อะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่าพวก Core ไอ ห้า ไอ เจ็ด มากนะครับมากจริงๆแล้วสเปค เอ แปด Pro ตัวนี้เนี่ยมันมีสี่ core นะครับและ cache เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่คือสามารถเอามาทำงานที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยได้ดีและซีรีส์ Pro เนี่ยมันเป็นซีรีส์สำหรับเอามาทำงานโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องจอมากเนี่ยเอามาตัดต่อมาทำงานไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีมากเนี่ยก็สามารถขยับงบจาก ห้าพันเก้าร้อย ตัวที่แล้วเนี่ยมาเป็นตัวนี้ได้คุณจะได้ ซี พี ยู ที่แรงขึ้นเร็วขึ้นเยอะสามารถประมวลผลได้ดีแล้วก็รับงานได้เยอะมากขึ้นแต่ก็จะมีข้อเสียคือถ้าคุณซีเรียสเรื่องสีจออะไรพวกเนี้ยก็แนะนำให้เอาตัวที่แล้วเพราะว่าตัวนี้มันเป็นจอ แอล อี ดี ความคมชัดอยู่แค่ เอช ดี Plus ซึ่งถ้าคุณเอามาทำงานจริงๆเนี่ยเขาอาจจะ recommend คุณระดับ Full เอช ดี ซึ่งซึ่งตัวนี้มันไม่ถึงก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวที่แล้วมากกว่าถ้าซีเรียสเรื่องจอเรื่องขนาดภาพ แต่ถ้าไม่ซีเรียสเนี่ยมาตัวนี้ได้เลยนะ แรงกว่าเร็วกว่าเยอะเลย แถม Windows หกสิบสี่ บิตด้วยนะ ส่วนด้านเล่นเกมเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่เอามาปล่อยบอทปล่อยบอทสองจอ สาม จอ สี่ จอ ห้า จอเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคเลย เจ็ดแปด จออาจจะได้แต่ผมไม่มั่นใจว่าว่ามันจะดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นเกมแค่เกมเดียวเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะได้สเปคที่แรงมาก มันดีพอๆกับเครื่องหลักหมื่นบางตัวด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ถ้าคุณซื้อมือหนึ่งในงบประมาณไม่เกินหมื่นเนี่ยคุณอาจจะได้แค่ระดับแบบ Celeron Pentium บางตัว หรืออาจจะเป็น Athlon บางตัวที่แบบเป็น ซี พี ยู รุ่นต่ำมากนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะแรงกว่าระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพอร์ต Display Port ยู เอส บี ซี ที่มันค่อนข้างใหม่ มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ตัวเร็วๆให้ ต่อสายแลนได้ ต่อจอได้หลายจอ แล้วก็มีกล้อง เอช ดี ให้นะครับ จริงๆ เรื่องกล้องเนี่ย ตัว ห้าพันเก้าร้อย ตัวที่แล้วนี่ก็เป็นกล้องที่ดีมากนะครับ Full เอช ดี คือโน้ตบุ๊กเนี่ย สามสี่ หมื่นเลยอะโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยกล้องมันจะเป็น เอช ดี โง่ๆอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ตัวที่แล้วเนี่ยมันเหมาะเอาไว้ทำงานจริงๆ คือกล้องดีจอดีทุกอย่างดีนะครับ แต่เล่นเกมอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เนี่ยเล่นเกมดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมมีงบประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย เนี่ย ตัวนี้จัดว่าแจ่มมากนะครับ แล้วก็ผมไม่มั่นใจว่าเขามี ยี่สิบ ชิ้นจริงหรือเปล่านะ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้รีบกดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมทำคลิปเดือนเดือนที่แล้วนะครับ คือบางตัวมันหมดก่อนเนี่ยผมจะลงคลิปด้วยซ้ำนะ คือถ้าไม่รีบซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่ทัน ก่อนหน้านี้ที่มันมีแบบ สี่ห้า ล้านนี่ที่แบบมีให้เลือกอย่างเงี้ย ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าของเขาเยอะนะครับ ของเขาเยอะเขาพร้อมปล่อย ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยตอนไหนเขาก็ได้จะมีขาย ถ้าแบบสเปคนี้มันใช่เลยนะครับ ก็แนะนำให้รีบกด เดี๋ยวมันจะหมดนะครับ มันมีแค่ ยี่สิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นตัวสุดท้ายแล้ว ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก two in one Dell Latitude สามหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ก็อย่างเคยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมที่ผมคัดมา สี่ ตัวรุ่นมันค่อนข้างแปลกจัง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นรุ่นที่พิเศษจริงๆ อย่างไอ้ Fujitsu Stylistic ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวสำหรับที่มีงบซื้อแค่แบบระดับแท็บเล็ต แต่ว่าต้องการคอม ต้องการโน้ตบุ๊กที่สเปคดีๆเนี่ย ตัวนั้นใช้ได้นะครับ แถมมีปากกาได้ ทำงานเรียนได้แบบครบ ขยับขึ้นมาก็เป็น Panasonic ซึ่งเป็นรุ่นที่น้ำหนักเบา เหมาะแก่การพกพาสเปคดี แบตอึดมาก ซึ่งตัวนั้นมันก็มีจุดเด่นที่แบบเน้นไปด้านทำงานเป็นพิเศษ คือมันมีด้านเฉพาะทางของมันนะครับ ส่วนในตัว เอช พี ProBook ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ย ก็เป็นตัวที่เด่นขึ้นมาสำหรับการเล่นเกม เปิดเกมหลายจอนะครับ แล้วก็สเปค ซี พี ยู ที่แรงขึ้น ตัวนี้เองก็มีจุดเด่นของมันเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงชอบ หนึ่ง คือมันเป็น two in one notebook นะครับ คุณสามารถหมุนจอได้แบบ สามร้อย หกสิบ องศานะครับ คือคุณสามารถพับจอไปจนถึงตูดของอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ แล้วถามว่ามันเอาไว้ทำไมนะครับ หนึ่ง คือมันกางและตั้งแบบนี้ได้ แล้วก็มัน present นำเสนอแบบนี้ได้ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปทำงานที่เขาแบบต้องการ present น่ะนะครับ คือเปิดปกติมันไม่เฟี้ยวอ่ะนะครับ เวลาคุณต้องการใช้คุณก็ใช้แบบนี้ปุ๊บ พอคุณจะนำมา present คุณกางพับไปอีกด้านหนึ่ง present ได้แบบตรงๆ พับจอหันไปหาลูกค้าได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มันมีปากกาให้นะครับ คุณสามารถวาดรูปเอาไปใช้เขียนได้นะครับ สำหรับใครที่แบบต้องการเป็นสายวาดรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์วาดรูปดีๆพร้อมกับคอมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำมากนะครับ แต่ถ้างบสัก สามพัน ถึง สี่พัน ก็ย้อนกลับไป Fujitsu สเปคแรกได้นะครับ อันนั้นก็ทำได้นะ มีปากกาเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีคือเป็นโน้ตบุ๊กจริงๆ แล้วก็สเปคเนี่ยมันจะแรงกว่า เพราะว่าถ้าเป็นแบบแท็บเล็ตปกติเนี่ยมันจะเน้นมันจะเน้นประหยัดไฟมากกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะประมวลผลได้เยอะกว่า ทำงานได้เยอะกว่ามากนะครับ มาดูเรื่องสเปคกันเลยดีกว่านะครับ เออบอกก่อน เราก็จะมี สอง ตัวเลือกนะครับ คือ หกสิบสี่ กิก แล้วก็ หกสิบสี่ กิก บวก SSD อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ทั้งหมดเป็น SSD นะครับ ไม่มีฮาร์ดดิสก์เลย เป็นอะไรที่ถูกใจผมมากนะครับ ร้านนี้ไม่มีฮาร์ดดิสก์ให้ผมเห็นเลย คือเห็นฮาร์ดดิสก์แล้วมันหงุดหงิดนะครับ คือมันโคตรช้าจริงๆ มันช้าแบบผมผมนึกถึงสมัยตอนนี้คอมผมมันยังเป็นฮาร์ดดิสก์อะ คือแบบกดเลยปุ๊บ ผมต้องไปนั่งไปทำอย่างอื่นรอนะครับ ยิ่งแบบลงโปรแกรมไว้เต็มเครื่องอย่างเงี้ย กว่ามันจะพร้อมใช้นี่คือแบบไปหาอะไรกินรอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น SSD เนี่ยมันเร็วกว่ามาก โดยที่สเปคตัวนี้เนี่ยจะเป็น Celeron เอ็น ซี หนึ่งสองศูนย์ Quad Core นะครับ มี สี่ core เหมือนกัน up to สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นตัว Celeron ที่สเปคเนี่ยถือว่าใหม่มาก มีแรม สี่ กิกนะครับ ฮาร์ดไดรฟ์เป็น SSD นะครับ หกสิบสี่ กิก อี เอ็ม เอ็ม ซี ก็ SSD แยกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถ้าคุณกดตัวแพงขึ้น จอเป็นจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับ เอช ดี Plus เหมือนเดิม เป็น Corning Gorilla Glass เหมือนกับมือถือที่ตัวแพงๆที่ใช้เลยนะครับ อย่าง Gorilla Glass นี่ก็จะนิยมแบบใน Samsung อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ Gorilla Glass นะครับ Intel เอช ดี Graphics หกร้อย Series นะครับ แล้วก็มีช่องต่อจอครบอ่าน เอส ดี ได้นะครับ มี Type C ให้ สามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ สามจุดหนึ่ง นี่เร็วมากนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ธรรมดาให้อีก หนึ่ง ตัว มี Built-in Wi-Fi Bluetooth มีกล้อง เอช ดี คู่นะครับ เป็นกล้องคู่เลย โห กล้องคู่จริงไหมเนี่ย ดูหน่อย ดูหน่อยสิ อืม นะครับ ถ้า ถ้ากล้องคู่จริงๆนี่ประทับใจนะครับ ประทับใจ ในเนี้ยนะครับ Dell Latitude สามหนึ่งเก้าศูนย์ เนี่ย ทุกตัวเป็นมือหนึ่งหมดนะครับ ทั้ง สองร้านเลยนะครับ ก็เลือกดูกันได้นะครับ เดือน สิบสอง เดือน สิบสอง ตัวไหนถูกกว่าก็ไปกดตัวของร้านนั้นได้นะครับ ส่วนตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็บอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้เหมาะที่จะเอามาทั้งทำงาน แล้วก็ทั้งเล่นเกมนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคที่แล้ว คือถ้าเทียบกับ เอช พี Book Pro เนี่ย ตัว เจ็ดพัน หรือจะเป็นตัว แปดพันสี่ร้อย ก็ตามเนี่ย สเปคโดยรวมจะถือว่าดีกว่าเจ้า Dell Latitude ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเจ้า Dell Latitude ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีจุดยืนของมันก็คือที่ Storage แบบพิเศษ แล้วก็เป็น ทู in วัน คือคุณสามารถใช้แทนแท็บเล็ตได้ จอสัมผัสเนี่ยราคามันจะค่อนข้างแพง ราคามันก็เลยแพงกว่า และตัวนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะครับ เพราะงั้นราคามันจะสูงกว่าก็เป็นปกติดี ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป การเอามาวาดรูป การเอามาทำงานเอกสาร การใช้เรียนอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ถ้าคุณต้องการทำงานที่หนักๆ ที่ใช้การ render หนักๆ หรือถ้าคุณต้องการเล่นเกมก็ตามเนี่ย ก็ถอยไป เอช พี ProBook กดตัว แปดพันสี่ร้อย เนี่ยจะดีกว่ามาก หรือยิ่งถ้างบน้อยๆเนี่ยกดตัว Panasonic ซี เอฟ เอส ซี ห้า ที่ผมบอกไปเป็นตัวที่สองเนี่ยที่ราคา ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยตัวนั้นก็ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดยืนที่คล้ายๆกับ Fujitsu Stylistic นะครับ คือมีปากกา มีจอที่มันสัมผัสได้วาดได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมือหนึ่งและเด่นในเรื่องวัสดุที่ดีกว่านะครับ คือ Dell เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทานนะครับ แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่นิยมใช้กันในสำนักงานนะครับ เพราะว่ามันทนมันอึดมากแล้วมันทำงานได้ดี และมันออกแบบมาสำหรับทำงานจริงๆ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะงั้นจุดเด่นของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงนี้มากกว่า ผมไม่มั่นใจว่านี้เหลือกี่ชิ้นนะ แต่ใน Shopee บอกเหลือแค่อีก สิบหก เครื่องอะนะครับ ก็ระวังหมดแล้วกัน แต่ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสายเฉพาะนะ แบบสายวาดรูปสายกราฟิกอะไรเงี้ย น่า น่าจะเหมาะกับตัวนี้ที่สุด สายเล่นเกมสายทำงานก็คงไม่ เพราะงั้นไอ้สต็อก สิบหก ชิ้นนี้อาจจะไม่ได้หมดเร็วมากนะครับ สำหรับใครที่จะจัด แต่ก็แนะนำว่าก็รีบจัดก็ดีที่สุดแล้วนะครับ สิบสอง ในสิบสอง นี้ก็อย่าลืมไปกดคูปองกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ